ข้อนี้เนี่ยทำยังไงนะข้อนี้ทำยังไงนะครูอยากเห็นคนคิดจริงๆนะ วิธีคิดนะข้อนี้เนี่ยนะ1ลบ1ส่วน6คูณกับ1ลบ1ส่วน7คูณกับ1ลบ1ส่วน8ไปเรื่อยๆใช่ไหมจนถึง1ลบ1ส่วน999วิธีคิดข้อนี้เนี่ยทำส่วนเท่ากันไม่คิดอะไรมากทำส่วนเท่ากันนะ
TheGuruFirst ครูเฟิร์สเองครับ
เวลาเราเจอโจทย์ลักษณะนี้นะเจอโจทย์ลักษณะนี้นะถ้าคิดไม่อะไรไม่ออกนะ คิดแต่ละวงเล็บไปก่อน ไอ้หลักการที่ครูสอนเนี่ยนะเวลา ไอ้นี่ของป.6 นะแนวสสทมออกแบบนี้ ข้อนี้เนี่ยหลักการครูก็เลยทำส่วนเท่ากันก่อนนะ1เนี่ยครูคูณด้วย6ส่วน6เข้าไปลบด้วย1ส่วน6ส่วนตรงนี้ก็เป็น1คูณด้วย7ส่วน7ลบด้วย1ส่วน7นะ ส่วนตรงนี้ก็1คูณด้วย8ส่วน8ลบด้วย1ส่วน8ส่วนตรงนี้ก็1คูณด้วย9ส่วน9ลบด้วย1ส่วน9นะมันก็จะคูณไปเรื่อยๆจนถึงเท่าไหร่นะลูก1คูณด้วย 1999 ส่วน 1999 นะแล้วก็ลบด้วย1ส่วน 1999 คราวนี้ตรงนี้6คูณ1ก็เป็น6ถูกต้องไหม6ลบ1ก็เป็น5ส่วน6คูณกับ7ลบ7คูณ1ก็เป็น7นะ7ลบ1ก็เป็น7ลบ1ก็เป็น6 6ส่วน7ใช่ไหมลูกและแล้วก็8 8ลบ1ก็เป็น7ส่วน8คูณกับ1ลบ9ก็เป็น9 9ลบ1ก็เป็น8นะ8ส่วน9นะเป็น8ส่วน9นะ8ส่วน9แล้วคูณไปเรื่อยๆนะจุดๆๆเนี่ยคำว่าจุดๆๆเนี่ยคูณไปเรื่อยๆเนาะคูณไปเรื่อยๆจนถึง 1999 นะคูณกันก็ 1999 ลบ1ก็เป็น 1998 ส่วนด้วยเพราะมันลบ1นะ 1999 เสร็จแล้วพอเรามาเห็นความสัมพันธ์กันเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า6กับ6มันจะตัดอย่างนี้ได้7กับ7ตัดตรงนี้ได้นะ8กับ8ตัดตรงนี้ได้มันก็จะตัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเห็นไหมเศษส่วนอีกฝั่งส่วนตัวหน้าจะตัดเศษตัวถัดไปเรื่อยๆสุดท้ายตรงนี้ก็จะถูกตัดออกเหมือนกัน ผลพันธ์ก็จะเป็นลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น5ส่วนด้วย 1999 ข้อนี้ตอบข้อที่ 1นะข้อที่1ข้อที่7ข้อที่7ถ้าปัจจุบันนะพ่อมีอายุเป็น2เท่าของลูกนะ2เท่าของลูกผ่านไป9ปีพ่อและลูกอายุรวมกันได้63ปีอยากทราบว่าปัจจุบันพ่อมีอายุเท่าไหร่ ถ้าเจออย่างนี้นะลูกนะครูมักจะสอนนะ น้องๆที่เรียนกับครูเนาะนะแล้วครูก็มาสอนทุกคนก็ได้อ่ะเด็กลูกศิษย์นะครูมักจะสอนลูกศิษย์ว่า ถ้าเจออย่างนี้ให้เราเขียนพ่อกับลูก ถ้าเจอพ่อมีอายุเท่าไหร่นะเราก็เขียนอย่างนี้ให้เขียนพ่อนะกับลูกไว้นะ คราวนี้เราก็ปัจจุบันอยู่ตรงนี้ปัจจุบันนะปัจจุบันนะสมมติเขาถามหาว่าพ่อมีอายุเท่าไหร่ใช่ไหมให้พ่อมีอายุ A ปีสมมติเลยตัวแปรคือพ่อทำหาอะไรให้ตัวนั้นเป็นตัวแปรเป็น A ปีโอเคไหมลูก ถ้าปัจจุบันพ่อมีอายุเป็น2เท่าของลูกแสดงว่าลูกเป็นครึ่งหนึ่งของพ่อเพราะฉะนั้นลูกก็เหลือแค่ A หาร2โอเคไหมลูกนะ A หาร2ผ่านไป9ปีนะก็คือบวกไปอนาคตอีก9ปีก็คือบวกไปอีก9เพราะฉะนั้นพ่ออายุเท่าไหร่ลูก A บวก9ส่วนลูกอายุเท่าไหร่เหมือนกัน A ส่วน2เดิมมี A ส่วน2ผ่านไป9ปีก็คือบวกไปอีก9นะไอ้9ปีนี้บวก9คือผ่านไป9ปีเนาะ กูเรียนมาผ่านไปผ่าน9ผ่านไป9ปี ก็คือบวกไป9นะ คราวนี้พอบวกผ่านไปปุ๊บนะอายุลูกกับพ่อรวมกันได้63เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่าพ่อก็คือ a บวก9บวกกับอายุของลูกก็คือ a ส่วน2บวก9เท่ากับ63โอเคนะคราวนี้กูก็เปิดวงเล็บเอาตัวแปรกับตัวแปรไว้ใกล้ๆกันก็กลายเป็น a บวก a ส่วน2 9บวก9เป็น18ก็บวก18เท่ากับ63เสร็จแล้วเราก็ย้าย18ไปลบก็เป็น a บวกกับ a ส่วน2ใช่ไหม เท่ากับ63บวกอยู่ย้ายไปลบลบ18ตรงเนี้ยส่วนไม่เท่ากันนะ a ไม่มีส่วนก็คือส่วน1ก็ทำส่วนเท่ากันคูณด้วย2ส่วน2เข้าไป ก็กลายเป็น2บวก1ตรงนี้ไม่มีเลขก็คือเลข1นะ2บวก1ก็เป็น 3a ส่วน2เท่ากับ63ลบ18เป็นเท่าไหร่ลบ18ก็เป็น5นะอันนี้เป็น5เป็น45เท่ากับ45โอเคไหมเท่ากับ45เพราะฉะนั้น a เป็นเท่าไหร่ a ก็คืออายุพ่อเนาะเท่ากับ45นะ2หารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณ3คูณอยู่เอาไปหารนะครับนะก็3 1 5 3 5 15เพราะฉะนั้น a เท่ากับ15คูณ2เป็น30ข้อนี้ตอบข้อที่2นะ ตอบข้อที่2โอเคเก่งมาก มานะเดี๋ยวครูสอนเลยก็แล้วกัน ข้อนี้เนี่ยมันมีหลักการอยู่นิดนึงลูกนะข้อนี้นะโจทย์ว่าไงนะ เขาให้รูปวงกลมมาแล้วถามว่ากำหนดให้ C เป็นจุดศูนย์กลางวงกลมจงหาว่าพื้นที่แรงเงาเป็นเท่าไหร่นะพื้นที่สีน้ำเงินเนี่ยนะพื้นที่แรงเงาเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ข้อนี้เนี่ยตรงนี้ด้านเนี่ยมันยาว20นะครับด้านนี้ยาว16และด้านนี้ยาว12วิธีคิดข้อนี้คิดไงดีนะ หลักการเราต้องรู้นิดนึงก่อนนะครับว่าถ้าเราต้องการหาพื้นเราหลักการข้อนี้พื้นที่แรงเงาเอาครูเขียนก่อนพื้นที่แรงเงาจะเท่ากับเท่าไหร่ ต้องเข้ากับพื้นที่วงกลมผอทอนะครูย่อเลยไหมเนี่ยไม่งงกันนะผอทอพื้นที่ผอทอวงกลมครูย่อของครูเองนะแล้วกับผอทอคือพื้นที่สามเหลี่ยม พื้นที่สามเหลี่ยมครูใช้เป็นรูปสัญลักษณ์สามเหลี่ยมเลยพื้นที่สามเหลี่ยม คราวนี้วงกลมสูตรว่าอะไรลูกนะพื้นที่วงกลม สูตรว่าพาย r กำลังสอง20นี่คือความยาวทั้งหมดนะ20คือความยาวทั้งหมด พายนะ r คือรัศมีถ้าทั้งหมดยาว20นะทั้งหมดในยาว20เพราะฉะนั้นรัศมีก็เหลือแค่ครึ่งหนึ่งของ20ไอ้ตรงนี้นี่เท่ากันเนาะเปลี่ยนสีไว้ ตรงนี้นะกับตรงนี้เท่ากันเพราะฉะนั้น r จะเท่ากับเท่าไหร่เลยข้อนี้ r นะ r เลยจะเท่ากับนะทั้งหมดยาว20 r เท่ากับ20หาร2 r เท่ากับ10 r เท่ากับ10หน่วยโอเคไหมก็ใส่กลับไปเลย r คือ10นะ10คูณ10กำลัง2ก็เป็น100นะก็เป็นพายคูณกับ100หรือเท่ากับ100พาย คราวนี้หลักการมันมีเพิ่มเติมนิดนึงนะจำไว้ถ้ารูปสามเหลี่ยมที่อยู่ในวงกลมนะจำไว้เลยนะถ้ารูปสามเหลี่ยมที่อยู่ในวงกลม ถ้าด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมนี้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะเพราะว่า C เป็นจุดศูนย์กลางและเส้นนี้ผ่านดีตรงนี้เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง มุมที่เกิดนะมุมที่เกิดไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะลูกนะในรูปนี้เนี่ยแต่ว่าต้องมีด้านหนึ่งเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะส่วนเพราะนั้นมุมอีกที่เกิดจากอีกสองด้านที่เหลือเนี่ยจะเป็นมุมฉากเสมอจำไว้ว่าตรงนี้จะเป็นมุมฉากเสมอ เข้าใจหลักการนะ จำไว้ว่าถ้าตรงนี้นะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะมุมไม่ว่าจะสร้างที่ไหนเนี่ยจะเป็นเส้นมุมฉากเสมอนะอันนี้เราต้องเข้าใจนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้พื้นที่สามเหลี่ยมเป็นเท่าไหร่เลยพื้นที่สามเหลี่ยมก็เลยเท่ากับเศษ1/2คูณฐานฐานเลยต้องใช้เลข16ก็ได้เลข12ก็ได้นะเอาเป็นด้านที่มันตั้งฉากกันนะก็คือ12คูณกับ16นะ2 6 12 6 6 3 6เป็น96เพราะฉะนั้นพื้นที่แรงเงาก็ย่อต่อเลยพื้นที่แรงเงาเมื่อกี้ครูบอกว่าให้เอารูปวงกลมซึ่งเรารู้แล้วเท่ากับ100พาย นะ100พาย รูปวงกลมนะ100พาย ลบกับพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือ96ข้อนี้ตอบ100พายลบ96ตอบข้อที่3ข้อ8ตอบ3นะเอาข้อใหม่นะข้อ9วงกลมที่ใหญ่ที่สุดนะต้องมีพื้นที่กี่ตารางนิ้วเนี่ยใส่ในรูปสี่เหลี่ยมขนาด196ตารางนิ้วได้พอดีนะโดยที่นะ จากข้อนี้นะจากข้อนี้นะพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยถ้า วงกลมที่ใหญ่ที่สุดจะได้เนี่ยจะต้องใส่ในรูปสี่เหลี่ยมเลยลูกสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครูก็เขียนสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะข้อนี้ไม่คิดอะไรมากว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมีวงกลมอยู่ข้างในรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะรูปวงกลมนะคราวนี้นะเราได้รูปวงกลมแล้วนะเราได้รูปสี่เหลี่ยมที่มีวงกลมอยู่ข้างในแล้วนะแล้วไงต่อนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ยมันมีพื้นที่196นะโดยที่นะด้านรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยตรงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะลูกนะมันจะได้รูปวงกลมที่ใหญ่ที่สุด เราจะได้ว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้านเท่ากับพื้นที่ถูกไหมพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมจัตุรัส คราวนี้ด้านคูณด้านเท่ากับพื้นที่คือ196อะไรคูณกันได้196แล้วก็ดูซิว่าอะไรคูณกันลงท้ายด้วย6บ้างก็มี4คูณ4เท่ากับ16ซึ่งไม่ใช่อยู่แล้วแหละแล้วก็8 8 8 6 6 36ก็ไม่ใช่นะคราวนี้เราก็เปลี่ยนเป็น14คูณ14ซิว่าใช่ไหม14คูณด้วย14คือคูณดูเลขหลังเนี่ยอะไรที่คูณเหมือนกันแล้วลงท้ายเหมือนกับเลขตรงนี้นะ4 4 16 4 4เป็น5เป็น4เป็น1ก็เป็น196เพราะนั้นตรงนี้ด้านคูณด้านเท่ากับเท่าไหร่ลูก14คูณกับ14เพราะฉะนั้นด้านเดียวจะเท่ากับ14เพราะนั้นด้านเนี่ยยาว14นะด้านนี้ยาว14ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจงหาว่านะ วงกลมจะได้พื้นที่เท่าไหร่นะวงกลมก็คือเป็นวงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางคือ14เพราะด้านนี้ถึงด้านนี้คือเส้นผ่าศูนย์กลางต้องไหมเพราะฉะนั้นรัศมีวงกลมเป็นเท่าไหร่เลยนะรัศมีวงกลมก็คือ r นะ r รัศมีวงกลมนะก็เท่ากับ14หารด้วย2เป็นครึ่งหนึ่งก็คือเท่ากับ7นะเพราะนั้นวงกลมรูปนี้เนี่ยจะได้พื้นที่เท่าไหร่ลูกเพราะนั้นได้พื้นที่วงกลมนะได้พื้นที่วงกลมนะลบนิดนึง นะ เอามาเพราะฉะนั้นนะพื้นที่นะวงกลม เท่ากับพาย r กำลัง2พายก็คือ22ส่วน7 r ก็คือ7คูณ7ตัดทิ้ง7 2 14ทด1 7 2 14ทด1เป็น15เป็น154ข้อนี้ตอบข้อที่1เก่งมากใครที่คิดถูกโอเคนะ ข้อที่10นะโจทย์บอกว่าอะไรลูกข้อที่10ถ้าเราวัดขนาดของพื้นที่ในแผนที่ได้ขนาด15เซนติเมตรคูณ30เซนติเมตรถ้านะมาตราส่วนเป็น1ต่อ 1,000 1ต่อ 1,000 อยากทราบว่าพื้นที่เป็นกี่ตารางเมตร ข้อสังเกตข้อนี้เนี่ยเขามีตรงเนี้ย กับตรงนี้มันต่างกันเราต้องระวังนิดนึงนะเวลาเราทำเนี่ยถ้าเปลี่ยนผิดปั๊บเนี่ย มันจะผิดตรงหลักศูนย์กับหลักทศนิยมสังเกตไหมใช้ที่กูให้เนี่ยมันจะเป็นหลักศูนย์ทศนิยมนะกับศูนย์ศูนย์อย่างเดียวเลยแต่ตัวเลขเหมือนกันเพราะว่า15คูณ3เนี่ยมันเป็น45ยังไงซะเลข45มันมาแน่45มาแน่วันนี้ <laughs> แต่คราวนี้เนี่ยนะ คราวนี้เนี่ยแล้วเราจะเป็นเลขอะไรถึงจะถูกต้อง เราก็เปลี่ยนทุกอย่างเนี่ยให้เป็นอะไรก่อนนะลูกนะเป็นเซน ให้เป็นอัตราส่วนธรรมดาก่อนเราก็วาดรูปก่อนเลย 15ให้ดูง่ายๆก็ได้15ตรงนี้30นะคราวนี้พอขยายขึ้นเนี่ย1ต่อ 1,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่านะ15เซนติเมตรเท่ากับเท่าไหร่นะ จากอัตราส่วนใช่ไหมขยายไป15เซนติเมตรนะ ในภาพ ก็ดี ในแผนที่นะ15เซนติเมตรนะจะเท่ากับนะเท่ากับของจริงคือเท่าไหร่ ก็15คูณด้วย 1,000 เท่ากับ 15,000 เซนติเมตร นะ แต่โจทย์มันต้องการหาเป็นเมตรครูก็เปลี่ยนเป็นเมตรเลยก็เหลือเท่ากับ 15,000 เนี่ย จากเซนติเมตรหารเป็นเมตรหารด้วย100เข้าไปแต่ศูนย์ทิ้งเท่ากับ150เมตร โอเคทำนองเดียวกันแผนที่นะ แผนที่30เซนติเมตรนะเท่ากับนะเท่ากับของจริงเป็นเท่าไหร่นะของจริงนะภาพจริงก็เป็นเท่ากับ30คูณด้วย 1,000 นะก็เท่ากับ 30,000 เซนติเมตรเห็นไหม 30,000 เซนติเมตร อีกถ้าเราเปลี่ยนเป็นเมตรก็เอา 30,000 หารด้วย 100 เข้าไป ก็เท่ากับ300 เมตร โอเค คราวนี้เราอยากทราบว่าได้พื้นที่เท่าไหร่นะพื้นที่นะครูก็เขียนตรงนี้เลยนะเพราะฉะนั้นนะพื้นที่นะพื้นที่นะ เท่ากับ กี่ตารางเมตรก็เลยเท่ากับกว้างคูณยาวใช่ไหม ก็เท่ากับเท่าไหร่เลย150คูณกับ300นะใส่ศูนย์กี่ตัวเนี่ย1 2 3ใส่ไปก่อนเลย1 2 3 15คูณกับ3ได้45 45,000 ตารางเมตร ต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยในการตารางเมตรตอบข้อที่4ข้อนี้ตอบข้อที่4
thegurufirst ครูเฟิร์สเองครับ